The moment to fight, to fight, to fight, to fight. To the right, to the left, we will fight to the death, to the edge of the earth.
และเกมที่คุณกำลังชมนี่คือ Styx Master of Shadows เองแล้วก็ตอนที่แล้วนะฮะเป็นเรื่องมาเลย รู้สึกว่า แค่นี้ อืมเอาต่อ อะไรวะ เดินเข้ามาในนี่บอกเลยว่าโหดจริงๆอ่ะ อืมขอยาพลังกับเลือด ไม่มีที่ดับไฟ ฮะ ไหน มองอะไรวะ นี่ผมต้องฆ่าเพราะผมอยากฆ่ามันนะฮะ เอาอยู่ตรงนี้นะลุง เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเช็คของแป๊บนึงนะ ผมกดหาทีจะได้ไม่นอกเรื่องมัน เอาละครับหลังจากขึ้นไปเช็คของแล้วผมก็เปิดประตูแล้วนะ ซึ่งไม่มีอ่ะไม่มีของเลย ปาดับไฟ ช่วงนั้นละเป็นช่วงที่สำคัญสุดแล้ว
Fuck, it's gigantic here.
มันจะยากมากนะ
Hmm. I'll have to use the amber vision to find my way.
เราไม่สามารถไปดับไฟแถวๆนู้นได้นะเราต้องใช้พลัง อันนี้ดักเอานะ เหลือทรายอันนึงนะนี่มันเก็บไว้ใช้นี่มันเป็น อะไรอันหนึ่ง เอาหมด <laughs> ลืมเลยว่าจะหมดตรงนั้นตรงนั้นคนร้ายจะยังมองไม่เห็นเรานะไม่ใส่ใจ มาผิดทางว่ะ What the fuck อย่างนี้ถ้าผมกดที่ผมจะ What the fuck แน่นอนนะ แล้วผมต้องมากดตรงนี้ กดอะไรนะหนึ่ง กดหนึ่งแล้วกดหนึ่ง ผมก็โดดอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ผมกดหนึ่งที อันนี้ไม่ไอตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนรอแล้วกด E อะ ปล่อยให้ตก เฮ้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  นี่ก็ what the fuck หรอ อืม
What?
Everything wears out so fast here.
เปิดนี้ครับ
It makes you wonder if there isn't some sort of a crap in the air.
เรากด สองก่อนไปเลย
Corrosive stuff, like.
นี่เนี่ยตรงเนี้ยทีเนี้ยเราชีวิตเราจะสบายขึ้นแล้ว เหมือนคนตรงเนี้ยจะตายหมดเลยครับแม่ง โคตรสุขีอ่ะ ผมบอกเลยดูว่าร่วง ร่วง ต้องเช็คก่อน นี่คือสิ่งที่ผมไม่สุขีคือไอ้นี่แม่ง ยังอยู่อ่ะ What the fuck ข้ามไปห้องนี้ ก็ยังอยู่อ่ะ สองคนเลย โคตร what the fuck อะครับ ผมต้องเก็บไอ้นี่ให้ได้ ถ้าผมแม่งทรายหมด what the fuck
Come on, wake up. Damn it.
ต้องเอาไปเช็คแล้ว เดี๋ยวแกก็ตาย นะฮะแล้วก็ตายไป โคตรอ่อนเลย เนี่ยตายฉันละฉันจะลงไปเก็บของ นี่ อ้าว ผลเลือดเต็ม ออกไป เนี่ยให้เรา เดินไปเก็บของ ลืมมาตอนนี้ไม่มีตรงนี้ตรงนี้นะ หลับมันทั่วหน้า ไม่ค่อนข้างน่ากลัวเท่าไหร่นะตรงนี้ เพราะมันหลับ เออลืมไปมันเต็ม ข้างบนข้างบนผมจะได้ว่าข้างบนมีเหรียญ ถ้าจากที่เอาก๊อปปี้ไปส่งมาข้างบนมีเหรียญ จะขึ้นยังไงเนี่ยอ้าว ตรงนี้ผมไม่ได้เช็คเลยนะเพราะผมไม่ใส่ใจอยู่ เดี๋ยวผมก็เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวจะลุยในเรื่องต่อโอเคครับเอาละครับหลังจากที่ผมไปหาของเก็บของจนเสร็จนะผมก็มาต่อเลยดีกว่า นะฮะ มาต่อที่ภารกิจตรงนี้นะ รู้ว่าผมยังมาผิดทาง ต้องพัก ในทางนี้ นะครับเราต้องกินทางนี้นะ นอนมาเลยก็ได้ท่านมาไงมันก็ตายดิผมไม่ต้องฆ่าเลย โอเค ตายเดี๋ยวก็ตาย ไม่น่าเลย นี่ผมรอไม่มาตาย นะ ส่วนเราตายพิษนี้รู้สึกว่าจะเป็นสัตว์ พวกนี้นะพวกกระพึ่งผมอยู่อะ อ๋อ ไปใจ มองนี่ดีกว่า ดับไฟนะตรงนี้นะ กด อี รัวๆแล้ว ไม่มีคนเห็น รู้นะว่ามันไม่มีเหรียญต้องลงไปเก็บสำคัญ ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องไม่ไม่ไม่มี ระวังหลุมนี้นะไม่มีหลุม ดับไฟ นี่อะไรที่ไฟเล็กๆอะ นะเป็นการล่อศัตรูมาตรงนี้ได้นะคือการหยิบศพไปวางไว้ในห้องนี้แค่ ฆ่าศัตรูโดยไม่รู้ตัว ฆ่าศัตรูโดยไม่ต้องลงมือนั่นเอง มีการเออเออเป็นเน็ต ตกนิดหน่อยเนี่ย ขึ้นดิ อ่าติดอะไร อันนี้ขึ้นโอ้ย เดี๋ยวผมไปหาขึ้นแป๊บนะตรงนี้ขึ้นมาอยู่นี่นะทางเดิมที่เรามาเนี่ย ไม่ต้องถามนะที่ผมกดคัดบ่อยๆเพราะอะไรนะ เพราะไม่อยากให้นั่นนะ แบบอย่างไรอ่ะ อืมไม่อยากให้คลิปมันนานไปด้วยแล้วก็ แบบเวลาใครที่เขาดูว่าตัวแบบอยากจะผ่านด่านเนี้ย แล้วเขาต้องมานั่งดูเรื่อยๆนานเนี้ยเขาคงทนร้อนเหมือนเขาคงไปเล่นเอง ผมเลยก็ต้อง อย่างเงี้ยนะครับ
And I haven't even taken any amber.
เนี่ยวิธีการฆ่าอีกอันนึงมันจะเห็นมันจะวิ่งมาฆ่าไอ้นี่เนี่ย
An intruder! Alert!
ตรงนี้ประตูที่เราต้องเข้านะซึ่งประตูนี้มันจะเขียนมาก มันเปิดเลยดีกว่า ตรงเนี้ยตาแล้วตาตาที่ผมเล่นแบบทดสอบนะแม่งเกรียนมากแม่งกวนผมอะ ตรงเนี้ยเนี่ย มันจะมีของเก็บตรงนี้ไอ้เนี่ยมันยืนขวางทางแล้วทำยังไงผมเดินไปผมก็โดนมันฆ่า ผมเข้าไปข้างๆมันอะ ตรงเนี้ยเขาเขาเนี่ยค่อยๆแอบไปข้างๆมันเนี่ยมันก็ฆ่าผมอีกอะผมต้องทำอย่างนี้ ผมไม่รู้ทำไงผมเลยทำที่ทำได้เฉย เนี่ย ในเก้าอี้
And I haven't even taken any amber.
ไม่มา
Well, I must have been dreaming.
มาสิ ไม่มาผิวปากนะเว้ย ไม่มาเลยว่ะ ข้างในดี เตะถัง
Blast! And I haven't even taken any amber.
ยืมมาต้องเตะถังเตะเก้าอี้ไม่ได้ ทีนี้ผมก็จะเข้าข้ามจากข้างใน ใช้ใช้วิธีผิวปากเอาก็ได้นะกด X นี่จะเป็นการ ผิวปาก นะถ้าเล่นเครื่อง
Well, it wasn't anything after all.
คอมนะ ไม่จะจอยก็แล้วแต่นะ เอามันจะมีเครื่องนี้ต่อ มันเตะข้างหน้าเตะเก้าอี้เลย ผมจะฆ่าคนที่เท่าที่ผมอยากฆ่านะ <laughs> ผมจะฆ่าคนไหนผมก็ฆ่าคนนั้นนะผมไม่ใส่ใจ ใคร ใครจะบอกของใครใครของคนอื่นก็อาจจะเป็นฆ่าที่จำเป็นผมแม่งฆ่าเท่าที่ผมอยากฆ่า ไอ้นี่อยากฆ่าเอาฆ่าแม่ง ไอ้ไอ้นี่ไม่อยากฆ่าปล่อยไปปล่อยไป ไม่ซีเรียสผมไม่ได้เนี่ย มาทำผ่านเนี่ยง่ายๆของ ทางแม่งความจำหลอกๆไปแล้วนะ เอาละครับ ถึงรถวิ่งแล้ว มีคนทักอีกแล้ว รอนะฮะ โหลดดิ้งรอ อาจจะนานไปหน่อยนะขออภัยด้วยนะ เราไปบ้างนะ อืม โอเคพอได้ อืม โอเคมาละอาจจะมีตัวบ้างก็ขออภัยด้วยนะ
Shit. The sliding grill. I'm stuck. Ah, this is impossible. There's got to be a way.
เนี่ยทำนี้ไปไม่ได้นะ
Hey, Styx!
มีคนเรียก อยู่นี่นะ
Over here! What's that?
โอเค
Somebody there?
มึงไม่แก่นี่นะมึงเรียกเรา
It's Ozcan. I'll open the passage for you. Hurry up inside. Huh? Ozcan?
นี่
Oh, my head.
ชื่อ โคตรเท่
Yeah, I know that name.
โดด
Ozcan.
ถึงตัว
Yes, you can trust him.
มันวิ่งมันจะไป พาเราเข้าสมกัดมันนะ
Anyway, you don't have a choice.
เนี่ยเอาไปเอาเป็น คัสซีนะ
About time, Styx. I've been waiting for ages.
ข้ามไป
Well, well.
นะฮะ
Looks like Ozcan carries a flask in his belt.
รู้อีลุง โคตรคนดี ไม่มีอะไรนะตรงนี้
Let's hope I haven't lost my touch. I could easily find these marks with my amber vision.
นี่ขึ้นข้างบนนะ เนี่ย
Beat it, old man.
วาง
I should keep my eyes peeled. These relics must be pretty valuable.
น้องหอมไม่มีอะไรให้เก็บมาแล้วเราไม่ต้องขึ้นก็คืออันนี้ เราจะปักรถที่แถว นี้เอง เราตัวเซฟนี่แหละ มาค่าตรงนี้ ตรงนี้เราจะมีบานาน่าเป็นอาวุธใหม่ ดับไฟ หยิบศพมาแล้ว มาวางเนี่ย ทีนี้เรามีมีดสองเล่มนะอืม ยังไงผมก็เซฟตรงนี้ก่อน save new save โอเค save ใหม่นะอันนี้อ่านอ่านที่สามของ chapter นี้นะ โอเค save ก่อนนะ อืมไปดูเรื่องนี้กันดีกว่า skill อืมหนูอัพไม่ได้เลย skill นี้ เฮ้ยยังอัพไม่ได้นะ ใครรู้ที่การอัพ skill ของเกมนี้ก็บอกนะ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะงั้นก็ไว้เจอใหม่ part หน้า สวัสดีครับ อืม ไปละบ๊ายบาย
But I wonder where were you when I was at my worst, down on my knees, and you said you had my back, so I wonder where were you when all the roads you took came back to me. So I'm following the map that leads to you.